รายการคุยกันวันหยุดช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ฟังมาอัปเดตเรื่องของงานวันวิสาขบูชานานาชาติที่เขาจัดขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคมกันซะหน่อยค่ะเรื่องนี้นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวว่าตามที่องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยได้ให้การรับรองวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะดังนั้นในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะสงฆ์ไทยรัฐบาลไทยและมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดงานวิสาขบูชานานาชาติวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ สิบเก้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในหัวข้อพุทธวิถีสู่การสร้างความไว้ใจและความสามัคคีซึ่งเขาจะจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้ก็คือสุดสัปดาห์นี้แหละคุณผู้ฟังมีผู้เข้าร่วมเนี่ยทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ประเทศค่ะรวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย รูป สามพันห้าร้อย คนค่ะที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานครและพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมโดยวันนี้ค่ะผู้ฟังเมื่อช่วงเช้าเวลาราวๆ เก้านาฬิกาเนี่ยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเฉลิมฉลองการจัดงานวันวิสาขบูชาก่อนจะประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะส่วนในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีการประชุมสัมมนาวิชาการในหัวข้อการประยุกต์ใช้การเจริญสติเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีพุทธวิถีสู่ความไว้ใจและความร่วมมือระดับโลกและพุทธศึกษาเพื่อความสามัคคีของสังคมค่ะคุณผู้ฟังส่วนการจัดงานในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานเปิดงานพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลกวันสำคัญสากลของโลกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนค่ะรวมไปถึงผู้แทนชาวพุทธจากทั่วโลกร่วมงานเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาได้ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมพร้อมเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับชมกิจกรรมธรรมยาตราและขบวนแห่บุพชาติซึ่งสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องของ เอ็น บี ที ทู เอช ดี True Vision แล้วก็ ที เอ็น เอ็น สอง ได้เลยนะคะคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวของงานวิสาขบูชานานาชาติที่จัดขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคมค่ะคุณผู้ฟัง